ถ้าเกิดเดี๋ยววันนี้กสทจะประชุมใหญ่นะฮะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ 23 พฤศจิกา
ก็ตามกันดูแต่ผมก็ไม่ได้มีประเด็นประการใดเพราะไม่ได้จ่ายสตังค์ ท่านผู้ชมฮะมีประเด็นที่เมื่อวานนี้เมื่อสักครู่หลายท่านถามเข้ามานอก
ค่ะ
ระหว่าง SMS เข้ามา
ค่ะ
แปลว่าอะไรที่บอกไปว่าลิขสิทธิ์ใหญ่โดยศักดิ์ของกฎหมายเป็นพรบทรัพย์สินทางปัญญามันใหญ่กว่าประกาศกสทช.โดยชั้นมันใหญ่กว่าอยู่แล้ว
ค่ะ
น้องไบรท์ แล้วที่บอกว่ากฎหมายใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นประกาศก็ไม่มีผล อธิบายง่ายๆก็คือ พวกท่านเข้าใจผิดกันมาตลอดนะ ว่า มีกฎ must have ฟีฟ่ายังเข้าใจผิดเลยนะ ถึงมายังไงก็ต้องซื้อไปถ่ายเพราะฉะนั้นโกงราคาไอ้ที่ไปล่ำลือกันนะ
ค่ะ
เข้าใจผิดหมดเพราะอะไร เพราะลิขสิทธิ์ใหญ่กว่าใครไปซื้อลิขสิทธิ์บอลโลกซื้อมาเถอะถ่ายเฉพาะเคเบิลของตัวเองได้เลย พอบอกมีกฎ must have ลิขสิทธิ์ใหญ่กว่า
ค่ะ
จะออกเฉพาะช่องทางไหนมีกฎ must carry ลิขสิทธิ์ใหญ่กว่านี่ไง
ค่ะ
เข้าใจผิดกันมาหลายปี ท่านผู้ชมถ้าตีความกันแบบนี้ ขณะที่คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ประธานคณะทำงานยุทธศาสตร์กทมก้าวไกลทวิตข้อความแซวนะเนี่ย
ฟุตบอลโลกหนก่อนเนี่ย RS ซื้อลิขสิทธิ์ก่อนที่จะมีกฎ Must have Must carry แท้ๆ ยังถูกบีบให้ต้องฟรี ต้องถ่ายทอดผ่านทุกช่องทาง
ทุกแพลตฟอร์ม
RS ในวันนี้คุณวิโรจน์บอกคงอยากจะร้องเพลง แปลกใจจริงๆ งงจังเลย เพราะฉันไม่เคยจะคิดมาก่อน
ไม่เอานะเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ ขอความร่วมมือได้เท่านั้นน้องได
ค่ะ
ขณะเดียวกันเป็นอันว่าเรื่องแพลตฟอร์มทีวี IPTV ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกีฬาเมื่อวานนี้ท่านบอกนะครับ มันเป็นกรณีที่ไม่สามารถรับชมได้เนี่ยดร.ก้องศักดิ์ใช้คำว่า มันเป็นการดำเนินการของทาง True Vision ในการให้บริการระบบเครือข่ายซึ่งเป็นเรื่องทางเทคนิค
แต่กกท.เนี่ยได้แจ้งไปที่ True Vision แล้วว่าอยากจะให้เปิดรับชมผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ทุกช่องทาง
ไม่เอานะเกรงใจท่านผู้ชม คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวานอนุมัติ ยกเว้นภาษีลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก200 ล้านโดยประมาณนะ
เป็นภาษี2ตัวนะคะภาษีมูลค่าเพิ่ม7%กับภาษีเงินได้นิติบุคคล15%ของวงเงินค่าลิขสิทธิ์เป็นภาระภาษีที่ทางกกท.ขอยกเว้นเข้ามา200 ล้านบาทครม.อนุมัติ
ท่านผู้ชมครับเราติดตามดูฟุตบอลโลกอย่างมีความสุขเถอะตามที่ท่านนายกบอกใช่ไหม และเราว่ากันต่อไปท่านผู้ชมครับ